ดอกนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเราปีนี้อย่าลืมนะครับคืนวันพรุ่งนี้คืนสุดท้ายนะครับเนาะ
ค่ะขออนุโมทนาบุญกับคุณดวงมณีเชื้อเขียวร่วมบริจาคหนึ่งร้อยบาท
ทุกคนคะ
คุณ
ตอนนี้มาทำบุญวัดเจดีย์หลวงนะคะทุกคน
นิชิมา นอสารร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อันนี้วิหารนะคะ คนแน่นมากค่ะทุกคน
การแสดงจากไหนครับครูฟานครับ
ทำบุญสวยดอกนะคะทุกคน
สามารถสแกนคิว อาร์
ทำบุญปีละครั้งณวัดเจดีย์หลวงนะคะทุกคน งานประเพณีประจำปีค่ะทุกคนมีทุกปีนะคะ มีงานตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่เก้าวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะทุกคน เชิญร่วมทำบุญกันนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ See you again ค่ะ